โอเค สวัสดีครับ ตอนนี้ก็ เวลา5 ทุ่มนะฮะ จะ5 ทุ่มแล้วก็ วันนี้ก็ถือว่าเป็นวันที่ทางสวนศักดิ์ศรีนะครับผมปิดฤดูกาลทุเรียนปี 63 นะครับผมก็ อาทิตย์นี้ก็ทั้งอาทิตย์นะครับผมก็ได้ทำการส่งมอบทุเรียนนะครับผมที่มีการ pre-order เอาไว้ นะครับผมวันนี้ก็ถือว่าเราได้จัดส่งนะครับผม ตามออเดอร์นะฮะ ที่มีการ pre-order ไว้ล่วงหน้า ก็ถือว่าเป็นชุดสุดท้ายของปี 63 แล้วนะครับผมนะครับ แล้วก็ ปี 64 นะครับผมก็ เจอกันใหม่นะครับผมยังไงก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกๆท่านนะครับผมนะฮะที่ ติดตามนะฮะสวนศักดิ์ศรีมูซังคิงมาโดยตลอดนะครับผม ก็ขอบพระคุณจริงๆครับผมนะฮะก็ นับจาก จบฤดูแล้วเราก็คงก็ต้องขึ้นไปปรับปรุงดินนะครับผมดูแลต้นนะครับผมนะฮะเตรียมความพร้อมสำหรับปีหน้า นะครับผมในการ ผลิตทุเรียนคุณภาพ นะครับผมมูซังคิงแล้วก็โอชีแล้วก็ ทุเรียนที่เรามีปลูกอยู่ทุกๆสายพันธุ์นะครับผมแต่วันนี้ สำหรับมูซังคิงที่เป็นทุเรียนพันธุ์เบากับโอชี วันนี้ก็ นะฮะ หมดแล้วครับผมนะฮะก็ตามคิวจองสำหรับลูกค้านะครับผมช่วง7วันที่ผ่านมา ก็ระดมกำลังอย่างเต็มที่ในการ ส่งมอบนะครับผมทุเรียนนะครับผมให้กับ เพื่อนๆนะครับผม ที่ ให้ความสนใจเราแล้วก็อุดหนุนสินค้าจากเรานะครับผม สวัสดีครับนะฮะ คุณเรนุกา ตอนนี้มีแต่คุณเรนุกาดูเรา <laughs> ครับผมก็มีอยู่4ท่านนะฮะก็นอนดึกนะครับผมเพื่อนๆสมาชิกนะครับผม ก็ ไม่รู้จะกล่าวคำอำลายังไงนะครับผมเพราะว่าเราก็ยังคงอยู่ต่อนะครับผมเพราะว่าการทำสวนเนี่ยนะฮะ ก็ไม่มีว่างหรอกครับผมนะฮะทั้งปีนะครับผม ปีนี้ก็ถือว่าทางสวนศักดิ์ศรีนะครับผมแล้วก็ทีมงานทุเรียนเบตงก็ได้ทำงานอย่างเต็มที่เพื่อที่จะมอบผลผลิตทุเรียน ที่มีคุณภาพนะฮะส่งมอบให้แก่ลูกค้านะครับผมก็ ปี 63 ที่ผ่านมาเราก็มีเรื่องราวอะไรเยอะแยะไปหมดนะครับผมยังไงก็สิ่งที่เกิดขึ้นในปี 63 ก็คือเรามีช่อง YouTube นะครับผม ยังไงก็ฝากเพื่อนๆติดตามด้วยนะครับผมช่องของเราก็คือมูซันคิงทุเรียนเบตง นะครับผมสวัสดีครับสาวยังไม่นอนนะน้องสาว พี่ก็ยังไม่นอนคืนนี้ก็ น่าจะเป็นคืน สุดท้ายของฤดูกาลทุเรียนปีนี้แล้วนะครับผมในการ ขายออนไลน์นะครับผม ก็หลังจากนี้ก็อย่างที่ว่าครับผมนะฮะ ปันโซก็คงต้องกลับไปขายของก่อนนะครับผมแล้วก็มาดูแลสวน นะครับผม เยี่ยมเลยค่ะเยี่ยมเดี๋ยวจะกลับบ้านแล้ว นะฮะภรรยาเรียกแล้ว <laughs> โอเคครับผมมีผู้ชมอยู่7ท่านยังไง เพื่อนๆก็ ฝากติดตามนะครับผม เนี่ยก็เดี๋ยวคุยกับศักดิ์ศรีนิดนึงนะครับผมก็ปิดฤดูแล้วเนาะ
ครับ
นะครับผมคืนนี้เราปิดฤดูแล้ว
ปิดฤดูแล้ว
ก็ มีดูกันอยู่5คนคืนนี้
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับทุกๆคน
ครับผม
ปีนี้ หมดละเราส่งผลผลิตหมดละ
ครับผม ก็ออเดอร์ที่รับมาเนาะก็ถือว่า
เหนื่อย <laughs> เหนื่อย ถ้ามีการมีผิดพลาดประการใดหรือว่าอะไรเนี่ยต้องขออภัยด้วย
ครับผม
อ่าฮะ เราพยายามทำให้ดีที่สุดครับผม
โอเค
เพื่อสมาชิกที่ได้กินของที่ดีที่สุดนะครับเราจะพยายามทำ ในปีถัดๆไปให้ดีที่สุดครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับผม ครับ ครับผมก็โอเคนะครับผมชุดนี้ก็เป็นชุดสุดท้ายถ้ามีการผิดพลาดประการใดก็ ทักกลับมานะครับผมนะฮะแล้วก็เราก็พร้อมแก้ไขนะครับผมนะฮะก็ชุดสุดท้ายแล้ว <laughs> อาจจะ
ยังมีให้แก้ไข
นะฮะครับผมนะฮะ โอเคงั้นก็คงจบฤดูกาลปี63เนาะครับผมแล้วก็พบกันใหม่ปี64ขอบคุณมากครับเพื่อนๆที่ยังไม่ได้หลับไม่ได้นอนนะครับผมขอบคุณ เรนุกาขอบคุณสาวเนาะสาวนอนได้แล้วดึกแล้ว โอเคครับผม บ๊ายบายครับขอบคุณมากขอบคุณมากๆ